มาต่อกันที่ข้อถัดไปกันเลยค่ะ เขาบอกว่าต้องการติดฉลากบนด้านข้างแล้วก็ด้านล่างของกระป๋อง ทรงกระบอก รัศมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว สูง ห้า นิ้ว จะต้องใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่ เหมือนกันทุกข้อค่ะ สิ่งที่ต้องทำคือวาดรูปจะได้เข้าใจว่าโจทย์เขาบอกอะไรมาแล้วเขาอยากได้อะไร โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นกระป๋อง กระป๋องทรงกระบอก ก็วาดทรงกระบอกเลยค่ะ รัศมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว สูง ห้า นิ้ว ต้องใช้กระดาษเท่าไหร่ ทางนี้เขาจะติดกระดาษแค่ด้านข้างกับด้านล่าง ก็คือไม่ติดด้านบนนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราต้องการหาพื้นที่ผิว เราก็ควรจะวาดรูปคลี่ค่ะ รูปคลี่ของมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือฝาด้านบน แล้วก็ด้านข้าง ถ้าสมมติว่าเราตัดแล้วคลี่มันออกมา มันจะได้ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยังจำกันได้ไหมคะ แล้วก็จะมีตูดมัน แต่ว่าเขาต้องการติดฉลากแค่ด้านข้างกับด้านล่าง เพราะฉะนั้นด้านบนเราจะไม่คิด เราจะคิดแค่ด้านข้างกับด้านล่าง ซึ่งด้านข้างด้านนี้ จะต้องเป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับด้านนี้เลย ก็คือห้านั่นเอง ส่วนความยาวด้านนี้ ก็คือเส้นรอบวงของอันนี้ถูกไหมคะ ก็คือ สอง พาย r ซึ่ง r ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนวงกลมอันนี้ รัศมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า เขาต้องการหาพื้นที่อันนี้บวกอันนี้ เรามาหากันค่ะ พื้นที่ส่วนที่หนึ่ง กับส่วนที่สองนะคะ เรามาดูกันที่ส่วนที่หนึ่งกันก่อน ส่วนที่หนึ่งเนี่ย เห็นชัดๆเลยว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ สี่เหลี่ยมมุมฉากหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สูตรในการหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว ซึ่งสี่เหลี่ยมรูปนี้กว้าง ห้า ยาว สอง พาย คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยังทันอยู่ไหมคะ ต่อมา ห้า คูณ สอง พายมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า กับ เจ็ด เนี่ย ตัดกันได้ค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สี่ จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด สอง ตัด สี่ ได้ค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ตัด ยี่สิบสอง ได้ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง ทีนี้ตัดกันหมดแล้ว ก็ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ เหลือแค่ สิบเอ็ด กับ ห้า คูณกันก็ได้ ห้าสิบห้า ต่อมามาดูพื้นที่ส่วนที่สองกันค่ะ พื้นที่ส่วนที่สองอันนี้ เป็นรูปวงกลมถูกไหมคะ สูตรพื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง พายมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัดเลขค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัด เจ็ด คูณ หนึ่ง อันนี้ สี่ ได้ สี่ ครั้ง สิบเอ็ด คูณ สอง สอง ตัด สี่ เหลือ สอง สอง ตัด ยี่สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด แล้วก็คิดเลขออกมา สิบเอ็ด ส่วน สอง มีค่าเท่ากับ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มีค่าเท่ากับ เก้า จุดหกสองห้า ทีนี้เราก็ได้พื้นที่ทั้งสองส่วนออกมาแล้ว แต่ว่าคำถามของเขาก็คือต้องใช้พื้นใช้กระดาษรวมทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาบวกกันค่ะ ห้าสิบห้า บวก เก้าจุดหกสองห้า มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่จุดหกสองห้า หน่วยเป็นตารางนิ้ว เท่านี้ก็ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะว่าต้องใช้กระดาษเท่าไหร่ เรามาทวนโจทย์ข้อนี้กันนะคะ เขาบอกว่าต้องการติดฉลากด้านข้างกับด้านล่างของกระป๋อง ทรงกระบอกรัศมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูง ห้า นิ้ว ต้องใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่ ถ้าเขาถามว่าต้องใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่แบบนี้ แน่นอนเลยว่าจะต้องใช้พื้นที่ผิวในการหา ก็คือต้องหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนี้ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องหาทั้งหมด เราต้องตัดออกไปหนึ่งด้าน เพราะว่าเขาจะติดฉลากแค่ด้านข้างกับด้านล่าง เพราะฉะนั้นก็จะหาพื้นที่แค่ส่วนนี้กับส่วนนี้ก็เพียงพอแล้ว พอหาออกมาได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือนำมาบวกกัน แล้วก็จะได้พื้นที่ที่ต้องใช้ออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็ไปดูข้อถัดไปกันเลย ข้อถัดมา เขาบอกว่าจงหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของชิ้นเค้กที่เกิดจากการตัดแบ่งจากเค้กวงกลมทำให้เกิดมุมที่จุดศูนย์กลางเป็น หกสิบ องศา เค้กวงกลมมีรัศมี ห้าจุดสองห้า นิ้ว สูง หก นิ้ว เหมือนเดิมเหมือนทุกข้อที่เคยทำมา พี่อยากให้น้องๆวาดรูปค่ะ วาดรูปเค้กวงกลม เค้กหน้าตาเป็นประมาณนี้ จะเห็นว่ามันจะเป็นทรงกระบอกนะคะ วงกลมนี้รัศมี ห้าจุดสองห้า นิ้ว สูง หก นิ้ว เขาต้องการแบ่งใช้มีดตัดทำให้เกิดมุมที่จุดศูนย์กลางเป็น หกสิบ องศา หรือก็คือตัดให้ได้แบบนี้ออกมานั่นเอง เค้กหนึ่งส่วน มุมตรงนี้เป็น หกสิบ องศา เขาต้องการหาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวของชิ้นนี้ ก่อนอื่นพี่คิดว่าปริมาตรหาง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเรามาหาปริมาตรกันก่อนนะคะ ปริมาตร มีค่าเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานของอันนี้เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของวงกลม มันคือถ้าเราลองดูนะคะ อันเนี้ยส่วนเนี้ยมันคือ หกสิบ องศา จากมุมทั้งหมดวงกลม มุมวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ถูกไหมคะ แล้วเราตัดออกมา หกสิบ องศา เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยมันก็คือ หกสิบ จาก สามร้อยหกสิบ ของพื้นที่วงกลมนั้นๆ พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง จากนั้นก็คูณด้วยความสูง หรือก็คือ h ตามทันไหมคะ คือพื้นที่ฐานที่เราต้องหาเนี่ย ก็คือพื้นที่ส่วนนี้ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของวงกลม มันมีค่าเป็น สามสิบ ขอโทษค่ะ มีค่าเป็น หกสิบ จาก สามร้อยหกสิบ ของวงกลม เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอา หกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณอยู่กับพื้นที่ทั้งหมด ก็คือ พาย r กำลังสอง แล้วก็คูณกับความสูง ที่เหลือก็เหลือแค่แทนค่าค่ะ หกสิบ กับ สามร้อยหกสิบ เนี่ย สามารถตัดทอนได้ หกสิบ หนึ่ง หกสิบ หกสิบ หก ได้ สามร้อยหกสิบ ค่ะ ก็คือ หนึ่งในหก ของพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลม ยี่สิบ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด รัศมีคือ ห้าจุดสองห้า ส่วนสูงเป็นหก จากนั้นก็ตัดทอนค่ะ หก ตัดหกได้ เจ็ด กับ ห้าจุดสองห้า ก็ตัดทอนได้ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ที่เหลือก็แค่คิดเลขค่ะ ถ้าคิดเลขออกมาเสร็จแล้ว จะได้ แปดสิบหกจุดหกสองห้า ค่ะ หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้ว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปริมาตรของชิ้นเค้กออกมาแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาหาพื้นที่ผิวกัน ขออนุญาตวาดรูปเค้กใหม่อีกรอบนะคะ นี่คือชิ้นเค้กที่เราต้องการจะหาพื้นที่ผิว มองออกไหมคะ มุมตรงนี้คือ หกสิบ องศา ส่วนสูงของมันคือ หก นิ้ว รัศมีคือ ห้าจุดสองห้า เราลองมาวาดรูปคลี่ของมันดูค่ะ ถ้าพี่ให้ฐานซึ่งมีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมแบบนี้ เป็นจุดยึดเอาไว้นะคะ ก็คือรูปนี้ จากนั้นพี่ลองผลักด้านนี้ออกมาฝั่งนี้ มันก็จะได้เป็นรูปนี้ออกมา อีกฝั่งหนึ่งถ้าผลักไปก็จะได้รูปนี้ออกมาเหมือนกัน ส่วนด้านนี้ ถ้าสมมติว่าพี่ตัดมันออกมา แล้วเอามาวางแผล มันก็จะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ คล้ายๆกับตอนที่เราทำเรื่อง อทรงกระบอกอะค่ะ มันจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมา จากนั้นก็ลองมาดูว่าแต่ละด้านจะยาวเท่าไหร่บ้าง อันนี้รัศมี ห้าจุดสองห้า เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็จะต้องเป็น ห้าจุดสองห้า เหมือนกัน ส่วนสูงของมันเป็น หก เมื่อวางแผลออกมามันจะออกมาเป็นเส้นนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น หก ส่วนความยาวด้านอันนี้นั้น ตรงนี้สูง หก อันนี้ก็จะออกมาเป็น หก ด้วย ส่วนความยาวด้านนี้ หาได้จาก ส่วนของเส้นรอบวงอันนี้ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนก็คือ หกสิบ จาก สองร้อยหกสิบ ของเส้นรอบวงทั้งหมดก็จะเป็นเส้นรอบวงส่วนนี้ค่ะ เราลองมาช่วยกันหานะคะ เส้นนี้จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ ส่วนจาก สามร้อยหกสิบ ส่วน คูณอยู่กับ สอง พาย r ค่ะ หกสิบ ตัด สามร้อยหกสิบ จะเหลือแค่ หนึ่ง ใน หก คูณอยู่กับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด แล้วก็คูณกับรัศมีคือ ห้าจุดสองห้า ค่ะ เจ็ด กับ ห้าจุดสองห้า ตัดกันได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ จากนั้นก็คิดเลขที่เหลือจะออกมาจะเป็น ห้าจุดห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ ยาว ห้าจุดห้า ทีนี้ต่อมาก็แค่หาพื้นที่ของแต่ละรูปแล้วก็นำมาบวกกัน ขออนุญาตให้อันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง อันนี้รูปที่สอง อันนี้รูปที่สาม และอันนี้เป็นรูปที่สี่ค่ะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากธรรมดา สูตรของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาว มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสองห้า คูณหก มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ รูปที่สอง เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง ห้าจุดสองห้า ยาวหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะมีค่าเท่ากับรูปแรกเหมือนกันก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นั่นเอง ต่อมารูปที่สาม เป็นรูปหน้าตัดของชิ้นเค้ก พื้นที่ของมันก็คือ สาม หกสิบ จาก สามร้อยหกสิบ คูณอยู่กับพื้นที่วงกลมทั้งหมดค่ะ หรือก็คือ หกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณอยู่กับ พาย r กำลังสอง ก็คือ หกสิบ กับ สามร้อยหกสิบ เนี่ย ตัดกันได้ หนึ่ง กับ หก ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน หก คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ ห้าจุดสองห้า และก็คูณ ห้าจุดสองห้า ค่ะ เมื่อคูณกันออกมาจะมีค่าเท่ากับ สิบสี่จุดสี่สามเจ็ดห้า ต่อมาพื้นที่ส่วนที่สี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ กว้างคูณยาวก็คือ ห้าจุดห้า คูณหก ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สามสิบสาม และสุดท้ายก็คือเอาพื้นที่ทั้งหมดมาบวกกัน พื้นที่ผิว มีค่าเท่ากับพื้นที่ที่หนึ่งบวกสองบวกสามแล้วก็บวกสี่ ซึ่งถ้าคิดออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่สามเจ็ดห้า ค่ะ หน่วยเป็น ตารางนิ้ว เพียงเท่านี้ก็ได้เป็นพื้นที่ผิวของ ชิ้นเค้กอันนี้ออก
ในวิธีการทำข้อสอบ
ให้ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกแน่ๆ
โห เหลือตั้งสองข้อนะ
วิจะเลือกข้อไหนอ่ะ
แล้วเราจะตอบข้อไหนกันแน่อะ
ข้อนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ